สวัสดีครับ วันนี้ mercular ดอท คอม ก็พา SoundPEATS มาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นครับ กับ SoundPEATS Gamer No วัน หูฟัง True Wireless ที่ออกแบบมาสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ โดยก่อนหน้านี้มีรุ่น Sonic นะครับ ที่รับบทหูฟังเล่นเกมของทางแบรนด์นี้ไป รวมไปถึง H วัน หูฟังตัวท็อป driver โหดๆ ที่มี game mode มาให้ด้วย มาถึงคราวนี้ก็ออกรุ่นใหม่เป็นหูฟังเล่นเกมตัวล่าสุดครับ และแน่นอนว่าจัดเต็มอีกแล้วสำหรับแบรนด์อย่าง SoundPEATS ไม่ว่าจะเป็น driver แบบคู่ และระบบจำลองเสียงแบบ ทรี ดี ที่ช่วยในเรื่องของการแยกแยะทิศทาง ฟังเสียงกระสุนได้ง่ายขึ้น Game Mode ที่ลด latency ลงไปได้ต่ำสุดๆ เพียงแค่ หกสิบ millisec รวมถึงการใช้งานแยกข้างได้อย่างอิสระ ควบคุมด้วยระบบสัมผัส และแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ ห้า ชั่วโมง ถ้ารวมชาร์จจากเคสด้วยก็จะใช้งานได้ถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงครับ ราคาก็สบายกระเป๋าเช่นเคยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ก่อนที่จะไปดูรีวิวของพวกเรานะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา mercular ดอท คอม ด้วยนะครับ ส่วนใครสงสัยว่าอุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับในด้านของดีไซน์ครับ บอกเลยว่าเหมาะกับเกมเมอร์มากๆครับ บนตัวกล่องก็จะมีโลโก้ SoundPEATS ที่เป็นฟอนต์แบบใหม่ออกแบบมาให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตัวเคสเป็นพลาสติกด้านสีดำ ด้านข้างจะมีความเว้าจับได้ถนัดมือ แล้วเขาก็จะมีดีไซน์เป็นไฟ gaming อยู่ด้านข้างด้วยนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆครับ ก็เป็นเคสแค่รุ่นเดียวนะครับที่มีไฟข้างๆนี้ครับ น้ำหนักเมื่อรวมกับหูฟังนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ด กรัมนะครับ ก็มาดูตัวหูฟังกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นทรง in-ear แบบมีก้านยื่นออกมา body เป็นพลาสติก ตัวหูฟังก็จะเป็นสีดำเรียบๆด้านหน้านะครับ มีโลโก้ตัว S ที่ไฟสามารถเปลี่ยนสีเพื่อบอกสถานะได้ด้วย ส่วนด้านข้างเป็นกรอบ body สีชาที่พอจะมองเห็นภายในหูฟังนิดหน่อยครับ มีความเท่พอสมควรเลย ตัวหูฟังขนาดกำลังดี มีจุกซิลิโคนให้เลือกกันถึง สี่ ไซส์กันเลยทีเดียวครับ ด้านน้ำหนักเฉพาะหูฟังนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กรัมต่อข้างเท่านั้น เบากว่า SoundPEATS Sonic อยู่เล็กน้อย ความรู้สึกในการสวมใส่ก็เป็น in-ear นะครับ แต่ว่าเป็น in-ear ที่ใส่ได้ค่อนข้างสบายหู ใส่ง่ายไม่รู้สึกอึดอัด ตัวก้านก็จะไม่รู้สึกเกะกะไม่หลุดง่ายครับ มาดูการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เชื่อมต่อง่ายไม่ซับซ้อนครับ แค่เปิดเคสออกมาแล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือได้เลยครับ ในด้านการควบคุมหูฟังตัวนี้ครับ สามารถสัมผัสได้ที่ตัวหูฟังทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวาเลยครับ สำหรับการใช้งานครับ ลองดู Netflix ตรงนี้ก็ไม่มีอาการ delay เลย ส่วน YouTube ตัวนี้ก็ไม่ delay เช่นกัน ใช้ดูหนังดูคลิปดู YouTube ได้สบายๆ ไม่มีหงุดหงิดครับ ใน part ของการเล่นเกมเมื่อลองเล่นเกมโหมดปกตินะครับ ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ delay นะครับ นอกจากนั้นตัวนี้ยังมี game mode เพิ่มมาให้เพื่อให้การเล่นเกมของเราเนี่ย delay น้อยที่สุด และยังทำให้เสียงดังขึ้นเล็กน้อย ก้องขึ้นและมีความชัดมากขึ้นด้วยนะครับ ในด้านของไมโครโฟนนะครับ มีไมโครโฟนมาให้ข้างละ สอง ตัว ตัวหนึ่งสำหรับสนทนา อีกตัวหนึ่งสำหรับไว้ตัดเสียงรบกวนรอบข้างทำให้การพูดคุยระหว่างเล่นเกมเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งจากที่เราลองก็ถือว่าใช้ได้ครับ ลองไปฟังกันเลยครับ
โอเคครับ ทดสอบเสียงไมโครโฟนจาก soundpeats gamer no one นะครับ ก็เสียงไมค์ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ test ที่ outdoor นะครับ ใช้คุยเล่นเกมได้เรียกได้ว่าน่าจะสบายหายห่วงครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบนะครับ มีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนะครับ test ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สเปคอื่นๆนะครับ ตัวนี้กันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุด ห้า ชั่วโมง ชาร์จเพิ่มจากเคสอีกประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ รวมๆแล้วชาร์จ หนึ่ง ครั้งใช้งานได้เต็มที่ ยี่สิบห้า ชั่วโมงครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหูฟัง gaming แท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องคุณภาพเสียง เดี๋ยวเรามาดู key highlight ของเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยครับ เข้าสู่เรื่องเสียงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ทางแบรนด์บอกว่าให้ driver คู่มาทำให้กระจายย่านความถี่เสียงย่านต่ำ ย่านกลาง ย่านสูงได้อย่างสมดุล และยังได้ยินรายละเอียดเสียงได้ง่ายขึ้นนะครับ ในด้านของเบสนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นเบสแน่นเต็มหูเหมือนตัวอื่นๆของ SoundPEATS นะครับ แต่เป็นเบสที่มีน้ำหนักสัมผัสได้ถึงแรงปะทะระดับกลางๆนะครับ ทางย่านกลางเนี่ยเนื้อเสียงจะบางไปเล็กน้อย เสียงจะออกในโทนอุ่นๆ ส่วนย่านเสียงแหลมเนี่ยจะมีความใสพอสมควรครับ ไม่รู้สึกบาดหู ปลายเสียงค่อนข้างพุ่งทอดได้ไกลครับ ส่วนเวทีเสียงนะครับ ก็อยู่ในขนาดกลางๆ อาจจะรู้สึกว่ารายละเอียดเครื่องดนตรีบางชิ้นเนี่ยจะโดนกลบไปเล็กน้อยด้วย ส่วนเสียงนักร้องเนี่ยจะลึกเข้าไปอยู่ตรงกลางนะครับ แนวเสียงโดยรวมหูฟังตัวนี้ให้เบสมาไม่มาก สามารถฟังได้เพลินๆนะครับ เพลงที่เหมาะเลยก็น่าจะเป็นพวกแนวป๊อปนะครับ แต่พูดถึงโดยรวมครับตัวนี้แนวเสียงจะเหมาะกับการเล่นเกมมากกว่าฟังเพลงพอสมควรนะครับ ใครที่ซีเรียสเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องการฟังเพลงมากๆอาจจะยังไม่แนะนำนะครับ สรุปเลยครับเจ้า SoundPEATS Gamer No วันเนี่ยเป็นหูฟังเล่นเกมแบบไร้สายราคาเบาๆ เพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ไมค์คมชัด ซื้อไปดูหนังเล่นเกมฟังเพลงทำได้หมดครับ ก็เรียกว่าเป็นหูฟัง gaming True Wireless แท้ๆ ราคาไม่แพงนะครับ ใครที่กำลังมองหาหูฟังสำหรับเล่นเกมบนมือถือ หวังว่าจะมี choice ในใจเพิ่มขึ้นหลังจากชมรีวิวของพวกเรานะครับ ใครอยากทำรีวิวตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย เราจะมีทีมงานเข้ามาตอบคำถามให้แน่นอน ส่วนใครที่ชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อเจ้าตัวนี้ครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ